สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับแม่ใบไผ่แล้วก็พี่บอสนะคะ หรือโค้ชบอสนะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนได้รู้จักไปแล้วเนาะวันนี้นะคะแม่ไผ่ก็มีแบบว่าคำถามจะมาถามโค้ชบอสนะคะ หลายคนนะคะเขาแบบว่าสงสัยอะค่ะว่าเฮ้ยเล่น Facebook ยังไงให้ได้เงินอ่ะเป็นไปได้หรอแบบ เราสามารถได้เงินจาก Facebook ได้เหรอวันนี้ก็จะมาไขเขาเรียกว่านะมาตอบคำถามกันนะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนถามแม่ใบไผ่มานะคะ เดี๋ยวลองถามโค้ชบอสนะคะว่าอยากจะสัมภาษณ์อะอยากจะถามเนาะว่าเล่น Facebook ยังไงได้เงินเดือนได้จริงไหมคะพี่
อืมโอเคสวัสดีครับผมบอสธีรวินนะครับได้ยินชัดเจนไหมครับก็คือว่าเอาง่ายๆก่อนเลยนะครับว่าในยุคนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องให้ฟังง่ายๆเลยนะครับว่าปกติอะคำว่าเล่น Facebook ก็คือว่าทุกคนนะมี Facebook อยู่แล้วแล้วเราก็จะสไลด์มือถือเล่น Facebook นะครับหาดูวิดีโอนู่นนั่นนี่นะครับแล้วถ้าเกิดเราสังเกตฟังก์ชันหนึ่งของ Facebook นะครับตอนนี้มันจะมีฟังก์ชันที่เป็น Watch อะ Watch WATCH นะครับ Watch นะครับที่เป็นแบบว่าเหมือนเป็นรูปทีวีอะครับนะครับก็คือมันจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่มันเพิ่มขึ้นมาได้สักระยะยาวๆแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ย Facebook เพิ่มฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นฟีเจอร์ที่แบบเป็นวิดีโอล้วนๆเลย โอเคไหมครับ คือเราสังเกตว่า Facebook อะครับเขาจะมีหลายฟีเจอร์มากนะครับเขาจะมีหลายฟีเจอร์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟีเจอร์ขายของนะครับ ฟีเจอร์ วิดีโอ ฟีเจอร์แชท คือทุกอย่างอะ Facebook จะพยายามเหมือนรวมนะครับแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มของคนอื่นอะมาไว้ในของตัวเองนะครับ คราวนี้อันเนี้ยมันก็เลยเกิดเป็นรายได้ได้ขึ้นมาก็คือไอ้ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Watch นี่แหละนะครับ Watch ที่เป็นรูปทีวีนี่แหละนะครับ ก็คือว่า Facebook เนี่ยเขาสนับสนุนให้เราทำพวกคลิปนะครับทำไลฟ์นะครับไลฟ์สดแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะเป็นเรื่องคลิปตอนนี้เนี่ยนะครับเล่น Facebook อย่างไรให้ได้ตังค์ใช่ไหมครับ ก็คือหมายความว่าปกติอะผมเชื่อว่าคนทุกคนอะเข้าไปดูคลิปนะครับใน Watch ใน Facebook อยู่แล้ว หรือบางครั้งอะเวลาเราเล่น Facebook อะครับเราสไลด์สไลด์สไลด์อยู่อะมันจะมีคลิปวิดีโอเยอะแยะขึ้นมาเลย แล้วพอเราแตะไปดูสักหนึ่งวิดีโอปุ๊บอะครับมันก็จะแนะนำวิดีโอใหม่มาให้เราถูกปะ ไผ่เคยเป็นไหมพอเราแตะไปดูวิดีโอตัวหนึ่งปั๊บอะมันก็จะแนะนำวิดีโอตัวใหม่ขึ้นมาซ้อนซ้อนซ้อนกันมานะครับแบบนี้เรียงกันขึ้นมาพึบเต็มไปหมดเลย ซึ่ง Facebook อะครับมันจะเป็นแบบ โซเชียลมีเดียที่มีการแบบนำส่งอะครับนำส่ง feed พวกนี้มาให้เราเขาบอกน้องไผ่สวยจัง <laughs> นะครับ ซึ่ง Facebook พวกนี้ครับมันจะเป็นฟีเจอร์ที่มันไม่เหมือน YouTube คือ YouTube อะถ้าเกิดว่าใครจะได้ดูวิดีโออะไรก็ตามแต่คือต้องค้นหาเข้าไปใช่ ค้นหาเข้าไปคราวนี้เจ้าของคลิปหรือว่าเจ้าของวิดีโออะต้องติดแท็ก ถึงจะสามารถค้นเจอกันได้ ถ้าคนติดแท็กไม่เป็น คนค้นหาค้นหาคำหนึ่งคนติดแท็กติดแท็กอีกคำหนึ่งวิดีโอนั้นก็คือจะไม่เจอไม่ได้รับการค้นเจออ่ะก็จะไม่ได้ดู แต่ถ้าใน Facebook อะครับเราไม่ต้องค้นหาเลย อย่างที่พี่บอสบอกเมื่อกี้มันจะมีการ แนะนำวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราดูเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ เวลาที่เราดูวิดีโอพวกเนี้ยครับเราอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ถ้าเราเป็นแค่คนเล่นเราก็อาจจะไม่มีรายได้อะไรเกิดขึ้น แต่ในขณะที่คนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปนะครับ คนที่ตั้งใจทำคลิปวิดีโอลงไปเลยอะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยครับจะมีรายได้นะครับ จะมีรายได้จากการทำคลิปพวกนี้จริงจังเลย เหมือนเป็นยูทูบเบอร์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Facebook นะครับมันจะมี Facebook Creator ที่เราสามารถที่จะทำตัวเองอะครับเป็นคนที่แบบมาผลิตคลิปมาผลิตสื่อต่างๆ นานาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเวลาที่มีคนเข้าไปดูคลิปเราเยอะๆนะครับ เราก็จะมีรายได้จากการทำคลิป เราจะมีรายได้จากการทำคลิปเหมือนใน YouTube นะครับเพราะว่า Facebook เนี่ยมันก็จะมี ad หรือว่ามีโฆษณามาลงในคลิปเหมือนกัน คลิปที่จะสามารถทำเงินได้ก็คือคลิปที่มีความยาวเกิน 3 นาทีนะครับเกิน 3 นาทีจะเป็นคลิปที่ Facebook จะให้รายได้ของเจ้าของคลิปนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือว่าเจ้าของเพจเนี่ยนะครับจะต้องมีคน follow นะครับ 10,000 คน 10,000 คนนะครับ ข้อที่ 1 นะ เพจนั้นต้องมีคน follow 10,000 คน ข้อที่ 2 คือ จำนวนวิดีโออะครับในเพจนั้นนะครับ ต้องมีการดูรวมๆกันแล้วครับครบ 30,000 ครั้งอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ครบ 30,000 ครั้งนะครับ เมื่อผ่านเงื่อนไขปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook Creator แล้วก็ไปเปิดการตั้งค่าเอาบัญชีธนาคารเรานะครับ ไปผูกกับบัญชีใน Facebook Creator อ่ะเพื่อที่จะรับรายได้จาก Facebook ได้เลยนะครับ รายได้เฉลี่ยของตอนนี้ที่เขารับกันอยู่ก็คือประมาณ 1 ล้านวิวเนี่ยจะมีรายได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับอันนี้คือรายได้เฉลี่ยที่ Creator เขารับกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสามารถที่จะทักเข้ามานะครับ สอบถามน้องไผ่ได้เลยนะครับว่าเราจะสามารถทำคลิปอะไรแบบนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วคราวเนี้ยตอนเนี้ยนะครับพี่บอสทำโปรเจกต์หนึ่งให้อยู่ก็คือว่าส่วนมากอ่ะคนอยากจะทำคลิปแต่ไปติดปัญหาว่าเนี่ยเราไม่กล้าออกกล้อง
ใช่ค่ะไม่กล้า
เราไม่กล้าออกกล้องใช่ครับ เราไม่กล้าถ่ายทำเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความคิดสร้างสรรค์ที่จะ create หรือว่าผลิตคลิปดีๆออกมา หรือว่าเราจะหาคลิปไวรัลแบบไม่ได้อะไรเงี้ยครับ คือจะไปติดปัญหาตรงนั้น ของพี่บอสเองก็เลยมีแหล่งนะครับ แนะนำให้ว่าคุณสามารถที่จะเอาคลิปเหล่านี้นะครับ จากแหล่งที่เราแนะนำให้เนี่ยครับ สามารถเอามาตัดต่อลงไปในเพจของคุณได้แล้วก็ มันจะเรียกคนเข้ามาในเพจได้เยอะมากคลิปพวกนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นคือง่ายๆเลยคือ คุณเล่น Facebook คุณสามารถมีรายได้ได้ เพราะเราจะมีแหล่งแนะนำดาวน์โหลดคลิปให้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่บอสอะจัดคอร์สอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักเข้ามาหาน้องไผ่ได้เลยนะครับ ก็ปกติคอร์สนี้นะครับ ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นคอร์สที่คุณจะเห็นผลลัพธ์แน่นอน แล้วรายได้เนี่ยมันจะเป็นรายได้ที่คุณทำระยะยาวได้เหมือนยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยคุณสามารถทำรายได้ระยะยาวได้ น่าเรียนมากๆนะครับ เพราะว่าคอร์สเนี้ยปกติแล้วอ่ะพี่บอสจัดอยู่ที่ 5,900 บาท ช่วงโควิดเนี่ยฮะคือลดพิเศษสุดๆเลยนะครับ 990 บาทสำหรับเพจนี้นะครับ และเท่านั้นไม่พอนะครับ ไม่ได้สอนแค่เรื่องของการทำคลิปอย่างเดียว แต่ว่าแถมนะครับคอร์สในการยิง ad นะครับ การยิง ad การยิงโฆษณาบน Facebook เนี่ยแถมให้ด้วย 4 บทเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นคือคุ้มที่สุดแล้วนะครับในราคานี้นะครับ
อ๋อโอเคก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็สามารถพิมพ์สนใจมาใต้ ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะบอกเลยนะคะว่าเราสามารถมีรายได้จากการเล่น Facebook ได้จริงๆเนาะ
ใช่นะครับคือเราจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐาน
โอเค
เราจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขนาดการเปิดรับรายได้เลยอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะใครที่สนใจที่อยากจะเข้า คิดที่แต่คนใครที่สนใจที่จะเข้าไปเรียนนะคะ ก็สามารถทักแม่ใบไผ่มาได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ เราจะมีรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
อืม
เหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าขายของหรือไม่กล้า ในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางทาง
อ่า ใช่
Facebook นะคะเนาะวันนี้เป็นโอกาสดีมากนะคะ พี่บอสก็มาสอนให้กับเราเนาะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ
ได้ครับก็คือพี่บอสย้ำให้ง่ายๆแล้วกันว่ารายได้จาก
มีอะไรเพิ่ม
Facebook อะมันมีรายได้หลายช่องทางนะครับมันมีรายได้คือเวลาเราทำเพจมาเพจหนึ่งอะมันจะมี1รายได้จากการขายสินค้า2รายได้จากค่าโฆษณา Facebook Ad Break 3รายได้จากสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เนี่ยคือสปอนเซอร์นี่มี2อย่างนะครับสปอนเซอร์ที่ยิง ad เข้ามาที่เพจเราโดยตรงกับสปอนเซอร์ที่ให้เรารีวิวให้มันมี2แบบนะครับซึ่งใครก็ตามแต่ที่มีเงื่อนไขแบบว่าถ้าเพจคุณมีคน follow ครบ1,000อันนี้คือ1,000นะคุณสามารถเปิดรับรายได้กับสปอนเซอร์ได้เลยแต่ว่า target เพจของคุณต้องชัดเจน ซึ่งอันเนี้ยพี่บอสจะมีสอนอยู่ในหลักสูตรทั้งหมดเลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถนะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับ990 บาทลงมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับก็จะได้ราคาพิเศษอยู่สำหรับ 100 คนแรกนะครับโอเค
โอเค
ครับผม
งั้นก็ประมาณนี้นะคะ เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ